สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องโคกหนองนาทรัพย์ทวีคูณโมเดลจ้า มื้อนี้ก็มาเบิ่ง ขั้นตอนการ เกี่ยวหญ้าแฝกแล้วเนาะ เกี่ยวแล้วก็จะเป็น มัดเป็นกำแบบซี้ล่ะเนาะพี่น้อง มาตาก ตากก็ได้เก็บง่ายเนาะแห้งไวพร้อม อันนี้ อันนี้แดดเดียวจ้ามื้อนี้ตากแดดเดียว กำส่ำกำมือเจ้าของเกี่ยวนี่ล่ะ กำ ง่ายง่าย ตากง่าย กำน้อยน้อย กำใหญ่หลายก็มัดยากเนาะ หลังจากเกี่ยวแล้วก็จะตากแบบนี้ล่ะเนาะ มาตาก แดดดีก็สามแดดอะพี่น้อง เรามาเบิ่ง อันที่เกี่ยวไว้ ได้สามแดดแล้วเนาะ จะเก็บมื้อนี้ล่ะ ฝนคือสิตก คือสิบ่ตกให้ดอก ครึ้มซื่อซื่อพี่น้อง ผักหวานกำลังงาม อันนี้เนาะจ้าสามแดดแล้ว สามแดด จะเก็บมื้อนี้ล่ะ แห้งแล้ว สามแดดก็พอ เก็บได้ กำกำลังงาม เกี่ยวได้ มื้อละ มื้อละหน่อยเนาะจ้ะ ก็มาตาก ตากไว้สาม สามแดดนี่ล่ะ เนี่ยเนาะจ้ะ เป็นกำเป็นกำ เก็บง่าย มัดไว้ ก็จะ มัดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนไว้ เวลา เอามาไพ มันก็จะได้ง่ายเนาะจ้ะ เราสางใบสางหยังเรียบร้อยก็เฮ็ดง่าย เฮ็ดทีเดียวให้จบเลย คือสามารถนำมาไพได้เลย เราบ่ต้องสานอีกแล้ว บ่ต้อง เก็บ อั่น ใบแก่ใบแดงแดงออกอะเนาะ พร้อมใช้เลยจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ ลักษณะนี้ เฮ็ดแบบง่ายง่ายง่ายเจ้าของ ท่านใดที่เคยเฮ็ดแบบนี้บ่ เฮ็ดแบบคือยายคำกองบ่ แต่ยายคำกองเฮ็ดแบบง่ายง่ายเนาะจ้ะ เฮ็ดเป็นกำกำจั่งซี้ล่ะ เวลาสางเวลาหยังก็มันได้สางง่าย เก็บง่าย เวลาตากก็ง่ายนำพร้อมเนาะ ก็วิธีของยายคำกองก็แบบนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดเอาแบบง่ายง่าย ค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า